สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มมาเติมหมึกปรินเตอร์ Canon แหม่มก็เพิ่งรู้นะคะว่าตลับหมึกแบบเนี้ยเติมหมึกได้ด้วย ถ้าไปซื้อตลับหนึ่งก็หลายร้อยแหม่มใช้คัตเตอร์แกะสติกเกอร์มาแปะไว้ข้างๆ แรก ๆ ก็งงเหมือนกันว่าต้องเติมหมึกตรงไหน รูที่เติมหมึกได้จะอยู่ตรงกลางค่ะ จะเป็นตุ่มเล็กจี๊ดเดียวแหละแหม่มมีน้ำหมึกที่ใช้เติมแล้วก็เลยซื้อ syringe กับเข็มฉีดยามาเพิ่มเนี่ยใช้แค่ 4 อัน เพราะว่ามีสีดำสีแดง สีเหลืองแล้วก็สีฟ้า เพราะเข็มฉีดยาใช้สีละหลอดเอามาปนกันไม่ได้ คุยไปคุยมาเติมสีดำเสร็จแล้วอะมาดูวิธีการเจาะหมึกสีดีกว่า สีจะเรียงตามนี้เลย สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน แรกแหม่มใช้คลิปลนไฟแล้วก็มาเจาะรูแหม่มว่าซากุไรเบอร์ 2ดีกว่า เรียกว่าไขควงหรือเปล่า อันเล็กอันที่ 2ที่เรียงกันในกล่องนั่นแหละ เพราะว่ามันมีด้ามจับแล้วมันก็งัดง่าย แหม่มเอาเข็มจิ้มลงไปเช็คสีก่อนแล้วค่อยเติมสีใส่ลงไป ยากที่สุดเลยนะก็คือการเจาะตลับหมึก เจาะเป็นครั้งแรกแล้วอะครั้งต่อไปก็ไม่ยาก แล้วก็เอาสติกเกอร์มาปิดคืนที่เดิม พอ 3-5 นาทีให้สีไหลลงมาที่ช่องหมึก เสร็จแล้วก็ทำการเช็ค เป็นไงเติมหมึกเองไม่ยากใช่ไหมล่ะ